เยอะแล้วครับ ตอนนี้ไซเรนเฮดยิงใหญ่เลยครับ ตุ้ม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 เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยพี่จอหนีก่อนแล้วหนีเอายิงเลยยิงเลยตุ้ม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 เอามันมาแล้วเร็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 ว แล้วครับเพื่อนๆมีทั้งไซเรนเฮดรถถังครับ แล้วก็ไซเรนเฮดปืนกล โอ้โห มันยิงแถวนี้กันนำเลยครับตุ้ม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  โหอย่างนี้เราจะจัดการได้ไหมเนี่ย กี้นะครับคุณพ่อไปเจอไซเรนเฮดมาสองตัวแต่ว่าวันนี้มันเป็นไซเรนเฮดที่มีอาวุธตัวหนึ่งอ่ะเป็นไซเรนเฮดรถถังส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะเป็นไซเรนเฮดปืนกลครับ
หนูใช้นี้เอง
โอเคเดี๋ยวจัดเปา ไม้กระบองกายสิทธิ์เหรอ โอ้นี่มันพระอภัยมณีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอาวุธของแต่ละคนก่อนครับนี่ของพี่โจครับอันนี้คืออะไรครับ บิสโต้แล้วครับนี่ทุบทีเดียวระเบิดถึงท้องฟ้าไปเลยหนึ่งสองตุ้ม ว้าว
นี่คือ อาร์ พี จี
โหแรงมากครับ
นี่คือ อาร์ พีจี
อ้าวส่วนเจ้าเปามี อาร์ พี จี ครับส่วนพี่ต้าโอ้โห
ปืนระเบิด
ปืนระเบิดมาอีกแล้วครับอ่ะ
สองอันเลย
โอเคอันนี้ต้องอันนี้เป็นลูกกระสุนใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือทำอย่างนี้
อันนี้เป็นพระอภัยมณี
ทำอย่างนี้เขาไปทางนี้ให้ให้งูออกมาจัดการคน
ผมปล่อยงูออกมาได้ด้วยเหรอโอ้โห ไปพวกเราจัดการเลยลุยไปแล้วตุ้มโอ้เยอะแล้วครับตอนนี้ไซเรนเฮดยิงใหญ่เลยครับตุ้ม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 เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน เอ้ยพี่จอหนีก่อนเร็วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยมันยิงใหญ่แล้วโอ้ย เฮ้ย
โอ้ยงูสู้ได้
สู้ไม่ได้เลยเนี่ย
สู้ได้
มันมีปืน คราวนี้พวกเราต้องหาวิธีการที่จะจัดการมาแล้ว
เดี๋ยวหนูจะเสร็จเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูจะเสร็จให้มันเป็นตัวใหญ่ๆ
อ่ะโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการจัดการโดยการปล่อยงูออกไปครับ
ปล่อยงูตัวใหญ่
อ่ะโอเคเดี๋ยวจะเป่าจะเป่าปีปล่อยงูออกมาครับ อุ้ยเอาละครับงูเลื้อยไปแล้วครับ ตอนนี้งูกับไซเรนเฮดครับปะทะกันแล้วครับตุ้ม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 เอ้าโดนลูกกระสุนปืนกลายเป็นงูย่างไปแล้ว เศร้าเลย โอเค นี่วันนี้นะโน้ตมีอุปกรณ์พิเศษนี่ครับ รีโมทโทรทัศน์ไม่ใช่ อันนี้คือ รีโมทหยุดเวลานี่ครับตอนนี้เรามีรีโมทหยุดเวลาครับ เดี๋ยวเราจะต้อง stop ไซเรนเฮดไว้ก่อนแล้วพวกเราไปจัดการกันโอเคไหม
Okay.
ได้อ่ะเจ้าเปาไปกดรีโมทให้มัน stop กดเลยกดเลย ตึ๊ดเฮ้ย มันหยุดแล้วพวกเราไปจัดการไปเลย โอ้ยจัดการเลยตอนนี้บุกเข้าไปเลย ตุ้ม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  ตุ้ม โอ้ยเรียบร้อยครับเฮ้ย ซอมบี้มาอีกแล้ววิ่งหนีก่อนเร็วมามามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาพี่ต้าเอาพี่ต้ามองหาอยู่ อ่าเดี๋ยวโดนซอมบี้กินอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแย่แล้วครับเฮ้ย รีโมทเราถูกทำลายไปแล้ว ไหนเฮ้ย มันขยับตัวได้เหมือนเดิมแล้วครับเพื่อนๆกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาประชุมวางแผนก่อนนะครับ โอเคครับวันนี้วิธีการใช้รีโมทหยุดเวลาของเราครับ
อันนี้
จัดการไซเรนเฮดไม่ได้ เพื่อนๆครับติดตามกันตอนต่อไปครับว่าเราจะจัดการไซเรนเฮดสองตัวนี้ได้ไง โอเคครับฝากบอกเพื่อนๆว่าอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง pao story ด้วยนะครับ
โอเคครับ
แชร์ช่อง pao story ด้วยนะคะ
โอเคอ้าว bye bye เพื่อนๆด้วยอย่าลืมมาติดตามกันต่อนะไปไปแล้ว
บ๊ายบายให้ งูกัดพ่อ
จะเสกงูมาทำไมเล่า เพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับผมมีแมวด้วยนะครับ
<laughs> วันนี้มารีวิวแมวเหรอเฮ้ยใช่ที่ไหนแล้วเรามีอาวุธ เราจะมาทำอะไร
เรามาสู้กับไซเรนเฮด
สู้กับไซเรนเฮดเหรอเอามามาบอกเพื่อนก่อนว่า
เรามีแมวตัวหนึ่งผู้ช่วยคนหนึ่งของเรา
ผู้ช่วยคนหนึ่งอันนี้ถ้าตัวนี้มันจะขยายร่างได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วหิ้วมาทำอะไร
ที่เอามาสู้ด้วย
อ๋อโอเคหิ้วมาสู้ด้วยอ่ะโอเคครับไปครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยรถไฟโทมัสดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เฮ้ย รถไฟโทมัสผี โอเคโอเคโอเค ระวังนะครับเพื่อนๆอันนี้พ่อช่วยเหรอ มันมีรถไฟโทมัสผีมา
แม่ไปช่วย
โอ้ส่งแมวไปกัดเลยเหรอ
ตายแล้ว
ตายไปเลยเฮ้ยรถไฟโทมัสผีมันตายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้านพี่โฟกัส กลายเป็นไซเรนเฮดบ้านแล้วว่ะเพื่อนเห็นไหม มันเป็นไซเรนเฮดบ้านครับ กำลังเดินย่องย่องเข้ามาครับเจ้าเปายิงดิยิงเลยยิงเลยยิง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 โอ้โหไม่ได้ยิงเลยหนีอย่างเดียววันนี้ก็หลบมา หุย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 นู่นไงนู่นไงข้างบนข้างบน เป็นไซเรนเฮดหัวอึครับ เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม
เวลาให้ทุกตัวมันไม่มา
ฮึบเฮ้ยแย่แล้ว อ้าว แล้วหยุดเวลาเสร็จแล้วก็เดินไปเฉยเลย โอเคงั้นพ่อจัดการเองแล้วกันนี่เจอปืนอันนี้เลยเจ้าไซเรนเฮดหัวอึต้ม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  เรียบร้อย โอ้ดูนี่ครับไซเรนเฮดเพียบเลยเจ้าเปาไปตาม the gang มาแล้วนี่ the gang คนแรกวิ่งมาแล้วครับเอ้า และอันนี้ก็เดินถือแมวตามมา เราพา the gang มาแล้วครับเฮ้ย พี่ต้ามีนาฬิกามาใหม่ อันนี้คือเอ้าไม่ใช่เป็นปืนนี่นะ โอเคครับตอนนี้ the gang เรามาพร้อมแล้ว โอเคไปจัดการกันครับเมื่อกี้มีไซเรนเฮดอะไรอีกอะ
ซันเฮดโคมัสกับซันเฮดบ้านแล้วก็ซันเฮดสระน้ำแล้วก็ซันเฮด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไซเรนเฮดสระน้ำนี่มันเอาไว้เล่นน้ำเฉยๆบ้างเนี่ย
ซันเฮดสระน้ำ
เฮ้ย เรามีตอนนี้เราเหลือที่ตัวที่เรายังไม่จัดการครับไซเรนเฮดหัวรถครับ ไปอยู่ไหนอะเจ้าเปากับพี่ต้านำไปครับ ไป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 ตามไปตามไปตามไปเอ้ายิงเลยยิงเลยตุ้ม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  เฮ้ย ไซเรนเฮดบ้านวิ่งตามมาแล้วเร็วเร็วถอยมาก่อนถอยมาถอยมาเว้ยเฮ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 ้ยเกือบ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 โอเคโอเค เรามาประชุมกันมาที่ศูนย์บัญชาการครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราต้องประชุมกันครับว่าเหลืออีกสองตัวครับเป็นไซเรนเฮดหัวอึกับไซเรนเฮดหัวบ้านครับ
ไม่เป็นไรนะลูก
แล้วเดี๋ยวเราจะจัดการยังไงดีครับ
ไม่เป็นไรนะตัวเล็ก
โอเคนี่ก็มาดูแลแมวอย่างเดียวไม่ได้มาช่วยล่าเลยวันนี้พี่ต้าล่าอยู่คนเดียวเนี่ย อันนี้ก็เลี้ยงแมวอยู่นี่แหละ
เราต้องยิงมันรีบยิงมันมันจะได้ตาย
โอเคโอเคนู่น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 ทางนู้นทางนู้นข้างบนยิงเลยไปยิงไซเรนเฮดหัวอึกันครับตุ้ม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 ออก magazine รอดอีกแล้วโอ้โหยิงแล้วยิงแล้วโอ้ยตุ้ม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 เรียบร้อยครับเจ้าไซเรนเฮดหัวอึนี่นี่พี่ต้าโชว์ทักษะการควงปืนให้ดูครับปั๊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 บเดี๋ยว magazine หล่น โอเคตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตัวครับเป็นไซเรนเฮดหัวรถครับ
เอาไหม ขอปืนอ่ะขอปืนใหม่หนูขอปืนใหม่นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเจ้าเปาเปลี่ยนอาวุธนิดหนึ่งครับเพื่อนๆ โอเค เฮ้ยนู่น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  เอายิงเลยยิงเลยตุ้ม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 เอามันมาแล้วเร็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 วนี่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 โอ้อ้าวแย่แล้ว พี่ตาลื่นหกล้มอ้าวอันนี้ก็ลื่นหกล้มด้วยเฮ้ยทำไมวันนี้มันลื่นหกล้มกันง่ายจัง โอ้โหยิงคนถ่ายคลิปโถ่เอ้ย เอ้ยเอ้ยยิงคนถ่ายคลิปได้ไง เออเออตอนนี้คนถ่ายคลิปตายครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆไม่มีคนถ่ายคลิปแล้วเออโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่าอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะครับบ๊ายบายกับช่อง Story ตัวนี้ด้วยนะครับ
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย อ่ะ